Hello guys, welcome to Kun and Friends ch ซึ่งวันนี้อยู่ใน Planet Zoo ก็เป็นเกมแนวสร้างสวนสัตว์นะ ก็ขั้นตอนแรกมันก็จะแจ้งเตือน alert มาเลยว่า เราควรจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ย You need the staff room อะไรพวกนี้ ก็ขั้นตอนแรกก็ต้องสร้างพวกพนักงานอะไรพวกนี้ก่อน เราก็ต้องเอิ่มกดไปที่แพดนะ นี่มันจะมีทางเดิน เอ่อ ทางเดินเป็นอันนี้แล้วกัน แบบเรียบง่าย แบบนี้ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเอาทางเดินต่อจากตรงนี้ไปนึงนะ ต่อได้ไหมต่อยังไงเดี๋ยวเนี่ย เอาทางเดินต่อมาตรงนี้ เดี๋ยว เอ่อ แบบนี้แล้วกันชึบทำเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมแป๊บนะ เอ่อ เดี๋ยวดูก่อนมันเบี้ยวหรือเปล่าแค่มันไม่เบี้ยว ได้ถ้ามันเบี้ยว Ctrl Z เออ ประมาณนี้ แบบนี้ทำไมวางไม่ได้ โอเคได้ โอเค เรากดไปที่หมวดหมู่บ้านหรือหมวดหมู่อะไรพวกนั้นนะนี่อืมถ้าที่จำได้น่าจะอันนี้แหละมั้ง อ่ะ นี่ไงเราต้องมี Keeper Hut คนคอยให้อาหาร อันนี้เป็นโซนเอเชีย เออเอาไหนดี อืม หาก่อน อันนี้แล้วกัน ไม่ใหญ่มาก
เราย้ายมาสามเดือนนะ ตลอดสองปี
โอเค เอาไว้ตรงนี้ นี้ตรงนี้ หันนิดหน่อย ให้เข้ากับทางเดินชึบโอเค ต่อไปก็หน่วยเอิ่มเกี่ยวกับแบคทีเรีย เอาเป็นอันนี้แล้วกัน โอเค
เราเนี่ยใช้คำว่าเราไม่ได้
อ่าเออดักดัก โอเค แล้วก็ หน่วย เอิ่มรักษาสัตว์ โอเค เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้หันหน้าเข้าแบบนี้แล้วกัน
ซื้อมามันได้หนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย
หันหน้ามาตรงนี้แล้วก็
อะไรแถม
ชึบ
ไปดู
Staff room Staff room เอาเป็นอันนี้ ห้องของพนักงาน เป็นแบบนี้แล้วกัน โอเค อ่า หันไปทางนี้ด้วยกัน โอเค Research เป็นหน่วยหาข้อมูล ไว้ตรงนี้ ชึบ ต่อไป Workshop อ่าไว้ตรงนี้แล้วกันใกล้ข้างๆหน่วยหาข้อมูล Trade Center เออมันหน่วยเกี่ยวกับการหาสัตว์หรืออะไรพวกนี้แหละมั้ง ไว้นี่ เออแบบ โอเคครบทุกหน่วยแล้วแหละมั้งนะ เท่าที่อ่าใช่ ต่อไปก็เป็นพวกโซลาร์เซลล์ เราจะไป สร้างทางต่อเพิ่ม มาตรงนี้ โอเค อ่า นี่โซลาร์เซลล์ solar panel มันน่าจะควบคุมเยอะอยู่แหละ solar panel เออ มันหันหน้าไปอ๋อทางนี้แหละ ถูกละ solar panel Transformer oh my god Transformer อ่า หันไปทางไหนนะ Transformer นี่เหรอ ทางนี้มั้งไม่รู้ ต่อไป water template อืมเอาไหนดี เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน Wind Turtle น่าจะเครื่องปั๊มน้ำมั้งอันนี้ โอเค แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น นี่ โอเค เรียงกันแบบนี้ครบเรียบร้อย น่าจะได้แล้วแหละ เสร็จแล้วก็จ้างพนักงาน กดที่ซูแล้วก็กดไปที่หมวดหมู่พนักงาน นี่มันจะมี caretaker คนทำความสะอาด เอ่อ แล้วกดไปที่คนทำความสะอาด สักสองคน สามคนเดียว อืม สามคน โอเค ต่อไป Keeper สองคน โอเค เอิ่ม ช่างซ่อม คนเดียวพอ สองไปเลยนะ เอิ่ม Security Guard โอเค เอาสองคนขั้นต่ำ Vendor คนเดียว อ่า เวท คนสองคนสองคน เวทนี่สำคัญ Educator ต้องการไหมอ่ะ ยังก่อนก็ได้ เอาไป น่าจะต้องการนะนะ Educator เอา คนเดียวก่อนก็ได้ โอเค ได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับโซน Staff หรือพนักงาน ประมาณสิบกว่าคนเหรอ โอเค ต่อไปก็สร้างทางเดิน เอ่ม ทางเดินไปโซนสัตว์ ต่างๆ เอ่อ สร้างทางอ้อมเป็นวงกลม
เย็นนะ
ที่เราไม่กินกัน เราสนใจที่เสน่ห์ของ
โอเค เอ่อ ประมาณ นี้ โอเค ทำเป็นวงกลม แล้วก็จะมี
คุณค่าของมันก็คือคุณค่าของมัน
เอ่ม เป็นชื่อสวนสัตว์
เพลง ของมัน
เดี๋ยวนะ นี่
ไม่เหมือนใจของเรา
โซนเอเชียปะ
ที่ไม่ต้องปรุงแต่ง
โซนเอเชียก็ต้องหาต้นไม้เอเชียเพื่อ
อืม อืม
เพื่อ เอ่อ ให้มัน เหมาะกับไบโอมที่เราอยู่ เอ่อ continent นี่ไง เอเชีย อันนี้ เอ่อ ไบโอมไม่รู้ ตรงนั้น ไบโอมเราเลือกเป็นอะไร ไบโอม เอ่อ temperate ใช่ จำได้ มั้ง โอเค
ถ้าล้างตั้งแต่วันก่อนแล้วก็
ต้นไม้ต้นแรกเอาเป็นต้นนี้แล้วกัน แบบนี้ อ่ะ แล้วก็ต้น นี้ใหญ่ไหม เอ้ย โอ้ ต้น ไม่ใหญ่เกินไปมากแต่ไม่เอาเลยอะ เออ เดี๋ยวเอาพวกต้นไม้เล็กๆมาตกแต่ง ตกแต่งตาม พื้น โอเค อืม โอเค แบบนี้เลย ประมาณ
ไม่ใช่โตเกียวดิฟใช่ไหม
โตเกียวดิฟ
เป็นฟาสแอนด์
โตเกียวดิฟ
อ๋อโตเกียวดิฟ
ว่าโตเกียวดิฟ
Large เอามาตกแต่งบ้างตรงนี้
โตเกียวดิฟ
เออปิดอันนี้ก่อนได้ไหม บัง แบบนี้ โอเค เดี๋ยวข้างหลังจะเอาเป็นดอกไม้อื่นดีกว่า เพื่อเพิ่มความสวยงาม นิดหน่อย อ่า มันเหมือนกันไหม ต้องหา มันมีอีกเยอะเลย เอ้ย อันนี้ได้ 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 เป็นแบบนี้ อืม ไม่อ่ะ มันใหญ่เกิน ก็ได้ละมั้ง ลองดูก่อน ดอก ฮะ อ๋อ ใช่ ดอกไม้สีชมพูชมพู
แล้วเดี๋ยวเราก็
ลองเล่น
เดี๋ยวออกจากประเทศพ่อมันกับลูก
อ่า แล้วก็
ไม่รู้ทำอะไร
โอเค ดูตรงนี้ ส่วนตรงกลางทำเป็นหินแล้วกัน เอ่อ หินดูหมดตรงนี้ หิน แล้วก็มีชื่อติดว่า ชื่อสัตว์อะนะ อ่า ตรง นี้ แล้วหินที่เล็กลงมาหน่อย ใช่ หินนี้เลย แบบ เอาหินอื่นดีกว่า อืม อ่ะ แบบนี้ได้ โอเค ไว้ตรงบริเวณนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็ต้องหา เป็นตัวอักษรใหญ่ๆ น่าจะอยู่ในหมวดหมู่ก่อสร้าง มาบลูพินเหรอ สตีฟมาบลูพินเอ่อ construction อยู่เหรอ construction นั่นเหรอ อ๋อนี่ไง art shape อยู่ใน เอ่ม หมวดหมู่เชฟหมวดหมู่ก่อสร้าง โอเค ส่วนชื่อสวนสัตว์ เออแป๊บนะหาตัวอักษรก่อน อ่ะ ตัวอักษรให้มันใหญ่ เอ่อโอเค ต่อไป หาตัว U เนี่ยเจอแล้ว U โอเค N แล้วก็เออ มีตัวอักษรอะไรบ้างนอกจากมีแอนไหมฮะเนี่ย N N เอ่อ F F อยู่ไหน F A B C D E F F อยู่ไหนอะ F หายไปไหนอะ เฮ้ย F น่าเนี่ยเจอละ F R R ไม่พอแน่นอน I
นี่น่ากินจังเลยอ่ะ อาหารคือน่ากินจังเลยคุณ
O E โอ้ไม่พอ ขาด N กับ D อ่า เอาหินก่อนนะกันหิน ได้ไหม เออ มันได้ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่อะไร อยากได้หินที่เล็กลงมากกว่านี้นิดนึง อืม มามามาอันนี้ไม่ใช่ ไม่เอา ไม่เรา เอ๊ะ อันนี้อาจจะ ได้ แบบนี้แหละ เอาหินเล็กๆตกแต่งข้างล่าง เออ มีหินเล็กกว่านี้ไหม เล็กกว่านี้นิดนึง เล็กกว่านี้แบบมากๆ โอเค ปรับรูปร่างนิดหน่อย โอเค construction เอ่อ
เกมแน่เลย
เออ หาตัว N ทำไมตัวอักษรมัน
เนี่ยแล้ว
เฮ้ย ตัวอักษรมันเบี้ยว เอ่อ N ได้แค่แบบเนี้ยดี โอ้ย ดี
ที่จอดรถก็ดีเนาะ
ก็ได้ละมั้งไม่รู้
อืมดูรถเลย
เออตัว N มันอ่ะเดี๋ยวเข้ามาแก้ โอเคแล้วก็ต้องมี รูปปั้น เป็นนะฮะ prop เหรอ รูปปั้นนี่อยู่หมวดหมู่อะไรอะ รูปปั้นรูปปั้นไม่รู้อ่ะ เฮ้ย prop prop อาจจะ มีอันที่เราตกแต่ง filter theme Planet Zoo อืม เอ่อเอาเป็น คลาสสิก หาก่อนเรื่องนึง คลาสสิก เอ้ย รู้แล้ว นี่เอาแบบคนกำลังนั่งเก้าอี้ตรงนี้ ได้เลย ได้เลยได้เลย ถ้ามีร่มไม่ใช่เลยอะแต่ไม่มี เอ่อสเว เดคอล special มามา special effect แล้วกันแหลกเกิน มันไม่มีรูปปั้นเนาะจำได้ว่ามีนะรูปปั้น ก็ฮะ ไม่ต้องมีดิรูปปั้น อืม เบนเบนช์ Light Contact นี่อยู่ในหมวดหมู่นี้แหละแน่ว่าละ โอเคมีเอ้ยมี นี่นะมันมีน้ำตกด้วย เฮ้ย สวยกว่านี้ เอ้ยเอา เอานี่ไปเลยรูปปั้นกอริลลา มีตัวเล็กกว่านี้ไหม ปรับขนาดยังไงอ่ะ มาทุกปรับขนาด เออ แบบนี้ ชึบ โอเค เรียบร้อยแล้ว อ่า สวยงาม เดี๋ยว อืม ได้ได้โอเค ก็เอาเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับ อี พี นี้ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับนะ กดทุกอย่างยกเว้น dislike โอเค บุยบุย